ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ แม่ก็เพิ่งจะได้พักนะคะ เพิ่งจะได้พักจริงๆอะนะคะ เพิ่งจะได้วางสายจากน้ำไปอะนะคะ น้ำคือเจ้าของเคสนะคะ เจ้าของเคสแมวที่ชื่อหนุ่มน้อยนะคะ น้ำคือน้องสาวแม่เนี่ย เราก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเนาะ เพราะว่าน้ำเองเป็นคนที่ทำอาสาเกี่ยวกับหมาแมวอะนะคะ ตลอด ไม่ว่าจะเคสไหนเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปดูแลแล้วก็ไปช่วยเหลือในทุกๆครั้งนะคะ เอ่อ น้ำเคยช่วยหลายเคสมากนะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องเอ่ย ขอเอ่ยนิดนึงเนาะ เอ่อ เคส เอ่อ คุณยายเรนูนะคะ ที่ ข่าวช่องเจ็ดได้ลงไปนะคะ แล้วก็เคสที่แมวดอนเมือง น้ำก็เข้าไปช่วยเหลืออีกเช่นกันนะคะ มีหลายเคสค่ะที่มีชื่อน้ำอยู่ในนั้น แล้วก็น้ำก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะคะ เอ่อ น้ำเนี่ยเป็นอาสาหมาแมวตัวจริงนะคะ แม่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงแม่ได้ลิงก์ของน้ำแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาแมวอะไรเนี่ย แม่ก็จะได้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบว่าน้ำเองเนี่ยเป็นอาสาที่รักแมวจริงๆ แล้วก็ทำงานมูลนิธิเพื่อแมวจริงๆในหลายๆครั้งหลายๆเคสนะคะ แต่ว่าเคสเนี้ย ไม่ไหวที่จะช่วยได้จริงๆ เพราะว่า ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แม่ก็เลยเป็นอาสาที่จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ เอ่อ ในเบื้องหลังของ ของหลายๆเคสแม่ก็ ก็ได้เคยช่วยไปอะนะคะ แต่ว่าครั้งก่อนๆมาแม่ก็ไม่เคยได้ ได้ทำ YouTube ตรงนี้เนาะ ก็มีกำลังเท่าไหร่ก็ช่วยตามกำลังของตัวเอง แต่ตอนนี้แม่มี เอฟ ซี แล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีแล้ว แม่ก็เลย เอ่อ อยากจะทำ กลับเข้าไปเป็นอาสาอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้ให้เห็นถึงความต้องการของแมวที่ต้องการมีชีวิตอยู่ ให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะคะ ก็เลยมีเวลาเนี่ยได้นั่งพักตะกี้นี่เองค่ะ อ๋อ ได้คุยกันเบื้องต้นว่าจะส่งน้องแมวไปไหนดี เพราะว่าไปที่โรงพยาบาลขวัญคำก็ไม่มีเครื่องมือในการให้เลือดนะคะ จะไปเกษตรก็คงจะต้องรอ เพราะว่าเลือดขนาดนี้อะไรขนาดนี้อีกหลายอย่าง ก็เลยตัดสินใจว่าให้ไปโรงพยาบาลกมแปดนะคะ ไปดูว่าจะต้องยังไงต่อไป คือคืนนี้คงจะ คงจะวิ่งหาโรงพยาบาลให้ได้อะค่ะนะคะ จะไปไหนล่ะคะลูก จะลุกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะดู เดี๋ยวแม่ขอดูน้องก่อนนะคะ อ้าว อ้าว